เอ่อวัฏเอ่อ ซี โอ พี นะครับของวัฏจักร อุดมคตินะครับ ของไอ้ the absorption cycle เนี่ยนะครับ ก็แสดงได้ตามอันนี้นะครับ ก็ ซี โอ พี ก็เป็นฟังก์ชันของ เอ่อมีอุณหภูมิ absorber นะครับ อุณหภูมิของ generator นะครับ นะไอตัวนี้มันสูงกว่าตัวนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอีตอนนี้ลบกันเนี่ยมันก็จะเป็นบวกใช่ไหม ส่วนตัวล่างตัวบนนี้เป็นวงจรของสารละลายใช่ไหมครับ ส่วนตัวล่างเป็นวงจรของ refrigerant นี่ก็เป็นอุณหภูมิของตัว evaporator ฝั่ง refrigerant นี่ก็เป็นอุณหภูมิของ condenser ฝั่ง refrigerant นะครับ condenser อุณหภูมิสูงกว่าเนาะ เพราะฉะนั้นเวลา คำนวณเนี่ยก็ เทอมนี้จะใหญ่กว่าเทอมนี้นะ ลบกันก็เป็นบวกนะครับ สมมุติว่า absorber กับ condenser อุณหภูมิเท่ากันนะครับ ไอตัวนี้นะครับก็จะถูกเปลี่ยนเป็น absorber ใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวจัดรูปสมการออกมาก็จะได้รูปนี้นะครับ ก็สามารถเอาไปใช้คำนวณได้ ถ้าไม่มีการระบุเป็นอย่างอื่นเนี่ย สมการพวกนี้เป็นอันรู้กันว่าต้องใช้อุณหภูมิสัมบูรณ์นะครับ เช่นเคลวินเป็นต้นนะครับ ตำแหน่งของ absorber generator อยู่ไหนจำได้นะครับ evaporator condenser อยู่ไหนจำได้นะครับ วงจรสีดำคือวงจร refrigerant นะ วงจรสีเขียวคือวงจรสารละลาย ซึ่ง absorbent จับ จับ refrigerant มาผสมกันเป็นสารละลายไปแล้วนะครับ อ่ะซึ่งเนี่ยเขาก็อธิบายว่าอุณหภูมิแต่ละตัวคืออะไรใช่ไหมก็เหมือนกับเมื่อกี้ที่เราเพิ่งดูไปนะครับ ค่า ซี โอ พี อุดมคตินะของ วงจร absorption เนี่ยก็คือ หนึ่งจุดสี่ นะครับ อ่าเราจะเห็นเลขมันไม่เยอะนะ หนึ่งจุดสี่ นะครับสำหรับ สภาวะนี้ที่แสดงอยู่ใน ตัวอย่างที่ สองจุดหนึ่ง นะครับ example สองจุดหนึ่ง มันคืออันไหนเนี่ย เออเราหาไม่เจอแฮะเดี๋ยวนะดูดิมี example สองจุดหนึ่ง หรือเปล่า แป๊บนึงนะครับขอค้นก่อนมันไม่คุ้นว่าเขามีอ๋อนี่นี่ ตัวอย่าง สองจุดหนึ่ง คืออันนี้ อืม อ่ะ เขาพูดถึง สองจุดหนึ่ง ทำไม อ่านซ้ำดิ เอ่อ absorption ซี โอ พี ค่า ซี โอ พี อุดมคติของมันเนี่ยคือ หนึ่งจุดสี่ สำหรับสภาวะตาม สองจุดหนึ่ง เนาะ ซึ่งในตาราง สองจุดหนึ่ง เนี่ยอ่ะก็คือสมมุติว่าใช้ generator อุณหภูมิ ร้อย องศาเซลเซียสนะ ก็คือมาจากไอน้ำนะเป็นแหล่งความร้อนจากไอน้ำ แล้วก็ absorb absorber ก็มีอุณหภูมิ ยี่สิบห้า นะครับ อ่าอันนี้ก็เอาไปเทียบกับถ้าเป็นวัฏจักรคาโนนะครับ มี ซี โอ พี เท่ากับ หกจุดเจ็ด นะครับนะสำหรับถ้าเกิดไอสภาวะการเดียวกันเนี่ยไอ condition เดียวกันเนี่ย ถ้ามันเป็นคาโนนะ มันจะมี ซี โอ พี สูงมากนะ หกจุดเจ็ด แต่ถ้าเป็นวัฏจักรอัดไอที่เป็นอุดมคตินะ ซึ่งใช้ อาร์ หนึ่งสามสี่ เอ เนี่ยนะครับ ก็จะมี ซี โอ พี เท่ากับ ห้าจุดสี่ นะครับ ก็ให้เห็นว่า ซี โอ พี ของ absorption cycle เนี่ย มันค่อนข้างห่างนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีคลิปแยกอีกอันหนึ่งนะ อธิบายให้ฟังว่าจริงๆอ่ะมองแบบนี้ไม่ถูกนะครับ มองแบบนี้ไม่ถูกเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะอธิบายให้ฟัง แล้วก็การวิเคราะห์นะครับ วัฏจักรอุดมคติเนี่ย ก็ให้ไปดูงานของ Tozer and James นะครับ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ได้นะครับ